โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติดำเนินการภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพในการดูแลรักษาประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึง และเท่าเทียม โดยได้มีการจัดการประชุมวิชาการนำความรู้ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาและก้าวสู่ความสำเร็จร่วมกัน ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเพิ่มพูนศักยภาพ การศึกษาดูงานโครงการศึกษาวิจัย และพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ดูการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสีย และการกำจัดขยะ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในโรงพยาบาลและชุมชน การบรรยายพิเศษเรื่อง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี สามารถนำแนวคิดมาปรับใช้ เพื่อประโยชน์ของประชาชน งานมุทิตาจิต ขอบคุณผู้เกษียณอายุราชการ บุคลากรผู้ทรงคุณค่าของโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่อุทิศตนในการทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ดูแลสุขภาพประชาชนทั้งในโรงพยาบาลและชุมชน พร้อมถอดบทเรียนความสำเร็จเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามกรอบยุทธศาสตร์ SDG Sufficient Economy and Sustainable Hospital โรงพยาบาลเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการรักษาโรคเบาหวานให้อยู่ในระยะสงบ สามารถหยุดยาในผู้ป่วยเบาหวานได้ 180 ราย ลดค่ายาและค่าเดินทางของผู้ป่วยได้มากกว่า 450,000 บาท ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดด้วยโซลาร์เซลล์ ลดค่าไฟได้มากกว่า 3 ล้านบาทต่อปี Digital Health Transformation การยกระดับบริการด้วยสุขภาพดิจิทัล พัฒนาสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลทางการแพทย์ ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างสะดวกสบาย ต้นแบบแนวคิด Paperless ลดขั้นตอน ลดการใช้กระดาษ เพิ่มความรวดเร็วและแม่นยำในการให้บริการ บริการการแพทย์ทางไกล Telemedicine ช่วยลดความแออัด เพิ่มการเข้าถึงการรักษามากกว่า 5,700 ครั้ง บริการส่งยาผ่าน Health Rider อสม และจิตอาสา ช่วยส่งยาให้ถึงที่บ้านมากกว่า 2,800 ครั้ง Green Hospital โรงพยาบาลรมณียสถาน สร้างสิ่งแวดล้อมให้เป็นธรรมชาติ ร่มรื่นด้วยต้นไม้ ร่มเย็นด้วยบริการ โดยมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียว ทั้งภายในภายนอกอาคารให้มากขึ้น ส่งเสริมการจัดทำคาร์บอนฟุตพรินท์และขยายผลตามเป้าหมายต่อไปในอนาคต และเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ 72 พรรษา ได้มีการจัดทำโครงการยกระดับการบริการในโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ 36 แห่ง เพื่อเป็นต้นแบบแก่โรงพยาบาลทั่วประเทศ มากกว่าคุณภาพเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นของประชาชน มากกว่าการดูแลเพื่อความสุขที่มากขึ้น และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชน 11 โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ เพราะเราเป็นโรงพยาบาลที่มากกว่าโรงพยาบาล